ณท่าเรือแห่งหนึ่ง ทหาร
ครับผม
รีบซ่อมเรือเร็วเข้า เดี๋ยวไปไม่ทันสมโภชพระเจดีย์
ครับผม
เอามาช่วยกันทางนี้ทางนี้
เมื่อนานมาแล้ว มีเด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางความประหลาดใจของชาวบ้าน ตอนแรกเกิดมาเขามีร่างกายที่ใหญ่โตเท่ากับเด็ก4 ขวบ เขาโตวันโตคืนกินอาหารมากกว่าคนอื่นปกติหลายเท่าตัวนัก เมื่อเขาโตขึ้นเป็นหนุ่มจึงใช้ร่างกายที่ใหญ่โตช่วยงานชาวบ้าน และมักได้เงินและอาหารมาเป็นสิ่งตอบแทน ชายหนุ่มได้ปกป้องหมู่บ้านและปราบสัตว์ร้ายที่ทำร้ายชาวบ้าน จนชาวบ้านให้ขนานนามเขาว่า นายแรง ตำนานนายแรง ตอนศึกคชสาร
ไอ้แรงโว้ยไอ้แรงช่วยด้วย
นั่นเสียงใครกัน
อย่าแล้วอย่าแล้ว มีโขลงช้างมาทำลายสวนนะ เอ็งรีบไปช่วยไล่ด่วนเลย
ฮะ เอ็งรีบนำทางข้าไปเดี๋ยวนี้เลย หยุดนะ คืนปล่อยไว้แบบนี้สวนของชาวบ้านคงเสียหายหมดแน่ เฮ้ย
ไล่มันไปเลยไอ้แรงอย่าให้มันได้ตายดี
พวกท่าน จงไปหากินในป่าลึกเสียเถิด
เสียงเอะอะอะไรกัน ใครทำเจ้าแบบนี้ลูกข้า ฮะ ไอ้มนุษย์ที่ชื่อแรงงั้นเหรอ มันกล้าดียังไงมาทำร้ายลูกๆของข้า เผ่าพันธุ์คชสารของข้าอยู่กับป่ามาช้านานกว่าพวกมัน
โชคดีนะเนี่ยที่เอ็งมาช่วยไล่ช้างไปได้นะ
มีบางอย่างกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้
ให้พวกเราหนีเร็วแกบนี่เขาตา
ทุกคนรีบหาที่ซ่อนตัวเร็วเข้า
เอ็งใช่ไหมที่ชื่อไอ้แรงนะ
แล้วเอ็งเป็นใครกัน ทำไมถึงมาทำแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้มนุษย์คนนี้เป็นใครกัน ทำไมมาถึงสู้กำลังของข้าได้ เห็นทีข้าต้องเอาจริงกับมันแล้ว โอมสาสะโมคลาโคจสาร จงเผยร่างที่แท้จริงของข้าออกมาเถิด
ฮะ นี่มันบ้าอะไรกัน แบบนี้แย่นะ ข้าต้องปลิดชีพมัน ก่อนที่หมู่บ้านจะพังหมด โอมพรหมา เทหยักษา พุทโธ นะโมพุทธายะ เฮ้ย ย่า เฮ้ย ย่า เมื่อนายแรงกำจัดช้างและขว้างไปไกลสุดป่า เมื่อวีรกรรมครั้งนี้ถึงหูเจ้าเมือง จึงได้แต่งตั้งให้นายแรงเป็นแม่ทัพ และล่องเรือนำสมบัติไปสักการะพระบรมธาตุเจดีย์ยังต่างเมือง จนกระทั่งเรือได้แตกใกล้ท่าแห่งหนึ่ง จึงได้จอดและซ่อมเรือ ก่อนจะเกิดเป็นตำนานบทใหม่